อัดคลิปมันหน่อยดิ <laughs> ต่อยไปมั่น แบ่งวานเล่นเหรอ
เนี่ย โอ้ยเงาเข้านิ้วเลยนี่
ใหญ่มันเล่นกันแต่เช้าแล้วแก้วเนี้ย <laughs> โยนไปให้มันเก็บมาไอ้มันไปเก็บมาไหม
ไอ้นี่งาบหนีเลย
มันได้นั่งมองอย่างเดียวใช่ไหมเก็บมาเขาเล่นใช่ไหม
แหมหวง การผอมมึงนะป้าเนี่ยไม่ให้อะ
ของมันอันไหนของมันไอ้นี่นี่ของมันมีสีแดงอยู่ไหนสีแดง
มัน
ไหนเก็บไปให้หวาน เก็บไปให้หวานก่อน เอาไปให้หวาน เออไปให้หวาน เออเอาให้หวานก่อนเอาให้หวานก่อน
เอาไง
อืมขอแล้วขอแล้ว
ไอ้ไอ้หมาจะคำเงียบ ไอ้แขนกูดี ดูอยู่อ่ะดู
ของมัน เดี๋ยว
ไหวเลย
อ่ะมันมันตรงนี้ลูกมันมัน อันนี้ของมันนะ มัน อันนี้ของมันมัน
งอดหลัง
เนี่ย
คืนได้แล้วนะหมา
อ่ะคือ
ไอ้หมาอย่าอย่าเย็นอย่าขึ้นอย่า
มันไม่เกินหรอกมันเล่นกันแต่เช้าละ
เนี่ยถอยม่อนใจเย็น
ไอ้มันไอ้มันคนละอันคนละอันของเตสีขาว
หวาน หวาน โอ้ยพันขาหมดละ หวาน ของมึงอันนี้ของมึงอันนี้ เออ
แย่งของเล่นกัน เต็มปากเลยเนาะโอ้ เอาเออปากไม่เต็มปากยุ่งคัก คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ